ถ้าถามว่าใครคือคนที่ปูตินเกลียดและกลัวมากที่สุดในโลกคำตอบคงหนีไม่พ้นนายอเล็กเซ นาวาลนีค่ะ ผู้นำฝ่ายค้านจอมแฉที่ตามล้างตามแค้นปูตินมาโดยตลอด ล่าสุดถูกพบเสียชีวิตอยู่ในเรือนจำอย่างเป็นปริศนา ปูตินอยู่เบื้องหลังหรือไม่ นายอเล็กเซ นาวาลนี ผู้นำฝ่ายค้านวัย 47 ปี เจ้าของฉายาจอมแฉจอมเปิดโปง ที่สุดถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในเรือนจำค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อธิบายบอกว่าเห็นเขาเดินเดินมาแล้วก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตเลย ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทั้งโลกตั้งคำถามเหมือนๆกันว่า ปูตินอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่ อเล็กเซ นาวาลนีเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเป็นจอมแฉค่ะ เรื่องอะไรที่มันเทาๆดำๆเกี่ยวกับการทุจริตของรัฐบาลรัสเซียหรือของปูตินเนี่ยเขาจะไปสืบสวนมา เขาจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปขุดคุ้ย แล้วก็ลงพื้นที่เก็บข้อมูลเอามาแฉ มีคลิปหนึ่งของเขาดังมากเลยนะคะ ใน YouTube ได้รับการรับชมเป็นร้อยล้านวิว ชื่อว่า Putin's Palace หรือว่าพระราชวังของปูตินค่ะ เป็นการตีแผ่ว่าชีวิตของปูตินเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่มากน้อยแค่ไหน ลงพื้นที่ไปถึงจุดนั้นเลย แล้วก็มีการเอาภาพต่างๆ มาประติดประต่อ แฉเรื่องราวความฟุ้งเฟ้อของปูติน ใช้คำว่าเป็นสายลุยก็ว่าได้ค่ะ วันหนึ่งเมื่อสิงหาคมปี 2020 ค่ะ นาวาลนีก็ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลที่แถวแถวไซบีเรีย ปรากฏว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยกำลังจะเดินทางกลับรัสเซียก็ไปนั่งรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน ระหว่างนั่งรอเขาสั่งชาร้อนมาแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ดื่มที่คาเฟ่ ดื่มเสร็จขึ้นเครื่องบิน ปรากฏว่าเกิดอาการขึ้นมาทันที ป่วยกระทันหันแล้วก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว ที่สุดแล้วเชื่อไหมคะว่า flight นั้นต้องลงจอดฉุกเฉินนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน เมื่อคุณหมอไปตรวจดู พบสารทำลายประสาท ชื่อว่าโนวีช็อก ถูกวางยาหรือไม่ อาการสาหัสมากนะคะ โคม่าอยู่เป็นสัปดาห์ที่สุดแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่เยอรมนีค่ะ หลังจากที่เขาได้รับการรักษาหายดี กลับมาแข็งแรงแล้ว ปี 2021 เขาตัดสินใจกลับรัสเซียอย่างน่าตกใจ มีแต่คนบอกอย่ากลับอันตรายมาก กลับไปนี่คุณจะต้องโดนเล่นงานแน่นอน นาวาลนีบอกว่าเขาไม่อยากจะเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง ก็เลยตัดสินใจกลับรัสเซีย แล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์นะคะ ทันทีที่ไปถึงรัสเซีย เขาก็ถูกศาลพิพากษาตัดสินจำคุก 19 ปี ข้อหาคือสนับสนุนพวกที่คอยต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง นาวาลนีถูกส่งตัวไปคุมขังอยู่ที่เรือนจำในมอสโกก่อนค่ะ หลังจากนั้นติดคุกอยู่ได้สักพัก หายไปอย่างไร้ร่องรอย 20 วันไม่มีใครได้ยินข่าวว่าเขาหายไปไหน ปรากฏไปเจอตัวอีกทีอยู่ในคุกหรือว่าเรือนจำที่ชื่อว่า IK3 เรือนจำที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อยู่ที่ขั้วโลกเหนือค่ะ ฉายาคือ Polar Wolf หรือว่าหมาป่าขั้วโลก เรือนจำแห่งนี้ต้องใช้คำว่าใครไปติดอยู่เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากอยู่ขั้วโลกเหนือ แค่เดินทางไปก็ลำบากแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดจะหนีเลย เพราะมันล้อมรอบไปด้วยทุ่งน้ำแข็งทุกทิศทุกทาง ส่วนสภาพความเป็นอยู่ไม่ต้องนึกเลยค่ะ อยู่ขั้วโลกเหนือ เพราะฉะนั้นสภาพภูมิอากาศในช่วงฤดูหนาวติดลบ 28 องศาเซลเซียส ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีน้ำอุ่น คุณไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน แต่พอเป็นหน้าร้อน ถูกบังคับให้ถอดเสื้อแล้วก็ออกไปตากยุง เท่านี้ไม่พอหน้าร้อนของขั้วโลกเหนือ มันไม่มีเวลากลางคืนนะคะ นั่นแปลว่าคุณจะเจอแสงแดดตลอดเวลา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นี่คือความสุดขั้วสุดทรมานของ IK3 หรือว่าหมาป่าขั้วโลกที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การสื่อสารที่นั่นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะ แต่ว่านาวาลนีนั้นสามารถจะสื่อสารได้กับทนายความที่ไปเยี่ยม เขาเป็นคนติดตลกนะคะ ให้การต่างๆ บางทีก็เล่าเรื่องผ่านทนายความมา เขาบอกเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Father Frost เพราะว่าอากาศที่นั่นมันหนาวมากจริงๆ เหมือนจะอยู่ในน้ำแข็งตลอดเวลา เขาเล่าบอกว่าเขาถูกจับให้ไปอยู่กับเพื่อนร่วมห้องขังที่แปลกๆค่ะ อย่างเช่นคนนึงเนี่ยมีอาการเหมือนคนสติไม่ดี บอกว่าตัวเองถูกผีเข้ากรีดร้อง 14 ชั่วโมงต่อวัน เชื่อไหมคะว่าเขาต้องอยู่กับคนแบบนี้ อีกคนนึงเป็นคนสกปรกมาก นาวาลนีบอกห้องมันเล็กมากห่างกันเนี่ยเอื้อมมือก็ถึงกันแล้ว แต่เขาต้องอยู่ร่วมห้องกับผู้ชายคนนี้ซึ่งขับถ่ายไม่เป็นที่ในห้องเต็มไปหมด เขาเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งบังเอิญค่ะ น่าจะถูกจงใจแกล้งเสียด้วยซ้ำตลอดเวลา 300 วันเต็มๆนะคะ ที่เขาถูกคุมขังอยู่ที่นั่น ได้รับอนุญาตก็แค่เดินรอบๆบริเวณห้องขัง แล้วก็บางทีนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่เขาบรรยายออกมาได้ที่เห็นจากหน้าต่างเนี่ยก็แค่ซี่รั้วเท่านั้น แต่เขาก็ยังมองโลกในแง่ดี ครั้งสุดท้ายที่ชาวโลกได้เห็นเขาก่อนที่จะจากไปเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่วันเองนะคะ นั่นก็คือตอนที่เขาออกมาแล้วก็มาที่ศาลเพื่อที่จะมารับฟังเรื่องของคดีค่ะ ที่สุดแล้วนาวานีก็จากไปอย่างเป็นปริศนา ถูกทรมานหรือไม่ เรือนจำรัสเซียขึ้นชื่อเรื่องของการทรมาน บางคนบอกว่าถูกจับเข้าไปในห้องอาบน้ำแล้วก็ปิดน้ำจากนั้นเอากระบองมาไล่ตีโดยผู้ชายสวมใส่หน้ากากไม่รู้เป็นใคร จนหนำใจแล้วก็ไม่มีการปฐมพยาบาลแต่อย่างใดค่ะ จริงๆทางการรัสเซียเขาออกมายอมรับเองนะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยมีผู้ต้องขังที่เสียชีวิตเนี่ย 1,400 ถึง 2,000 คน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ผู้เห็นต่างหรือว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลรัสเซียหรือว่าคอยวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีปูติน จะมีจุดจบอย่างมีเงื่อนงำจะมีการเสียชีวิตแบบไม่มีคำอธิบายจนกระทั่งเขามีการตั้งอาการเหล่านี้ว่าอาการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของรัสเซียค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ชอบฟังเรื่องสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกลับมาติดตามเรื่องราวสนุกๆกันได้ทาง Dummies TV Thailand กับ nippononline สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ